สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะ มีข้อมูลมาอัปเดต สอง เรื่องสำคัญนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะ เรื่องแรกนะครับ ทางด้านของการเปิดนะครับ ลงทะเบียน ลดค่าน้ำมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รัฐช่วยจ่ายไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ผมรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์และก็ใช้สิทธิ์เนี่ยทำอย่างไรนะนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกในส่วนของเรื่องที่สองนะครับ ก็เป็นสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า มีการลดอัตราการส่งเงินสมทบเป็นระยะเวลา สาม เดือนเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คกันว่าจ่ายกี่บาทอย่างไรนะนะครับ เอาเรื่องแรกนะครับ ขั้นตอนของการยืนยันสิทธิ์ วินเซฟ รับค่าน้ำมัน สองร้อยห้าสิบ บาท สาม เดือนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับผมซึ่งก็แน่นอนครับว่ามีวาระจากครม.นะครับ ซึ่งมีเงื่อนไขของการร่วมโครงการวินเซฟนะครับ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างนะ เป็นผู้ลงทะเบียนนะครับ กับกรมขนส่งทางบกนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกห้า นะครับ มีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะที่ยังไม่สิ้นอายุ และก็จดทะเบียนเป็นรถจักรยานยนต์สาธารณะ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขโครงการอื่นๆของภาครัฐนะครับ ไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการอื่นของรัฐเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือเงื่อนไขที่ต้องรับทราบนะครับ ในเรื่องของการรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ซึ่งก็มีแบนเนอร์ปรากฏเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้สิทธิ์นะครับในวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำหนดกฎเกณฑ์ของเขานะครับในส่วนของขั้นตอนการกดรับสิทธิ์ในกรณีที่ท่านตรงตามเงื่อนไขแล้วมาดูกันว่าว่าขั้นตอนการกดรับสิทธิ์ทำอย่างไรนะครับ ในส่วนของขั้นตอนของการกดรับสิทธิ์นะครับ ก็จะมีการติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็จะผูก G-Wallet นะ เพื่อรับสิทธิ์ วินเซฟ นะครับ เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังครับ แล้วก็กดเข้า G-Wallet นะนะครับ เสร็จมันก็จะมีปรากฏนะครับ ตัวหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า แบนเนอร์ สิทธิ์ วินเซฟ นะครับ กดยอมรับข้อตกลงและก็เงื่อนไขนะครับ พร้อมกับยืนยันการใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้า เป็นต้นไปนะอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านควรรับทราบนะครับ กรณีที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้ว ท่านสามารถกดยืนยันสิทธิ์ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม หกห้า เป็นต้นไปเลยนะครับ แล้วก็ไปรอใช้สิทธิ์วันที่ แปด พฤษภาคมนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบแล้วก็ให้กับท่านได้นะครับ เตรียมพร้อมสำหรับคนที่มีนะครับเงื่อนไขตามนี้นะนะครับ ในส่วนของเงื่อนไขการใช้สิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่ารัฐเนี่ยจะช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อวัน ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับผมไม่สามารถที่จะสะสมสิทธิ์ไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ในระยะเวลา หกโมงเช้าจนถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.เท่านั้นนะครับนี่คือเป็นกรอบที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับเมื่อเราดำเนินการนะครับยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยใช่ไหมครับตั้งแต่วันที่ห้านะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ที่แปดเนี่ยมาดูกันว่าวิธีในเรื่องของการใช้สิทธิ์ทำอย่างไรนะนะครับขั้นตอนของการใช้สิทธิ์นะครับผมก็จะมีการเติมเงินเข้าไปที่ G-Wallet เสียก่อนนะนะครับเมื่อเราดำเนินการเติมเงินไปแล้วนะครับผมนะในเรื่องของการเติมเงินเนี่ยนะครับก็สามช่องทางไม่ว่าจะเป็นใน Mobile Banking นะครับ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์หรือว่าผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะอันนี้ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับเมื่อเราเติมเงินไปเรียบร้อยเนี่ยนะครับท่านก็สามารถที่จะเปิดแอปเป๋าตังแล้วก็กดใช้นะครับสิทธิ์ วินเซฟ ได้เลยนะครับเมื่อท่านไปเติมใช่ไหมครับท่านก็กดสแกน คิว อาร์ Code จ่ายน้ำมันนะครับวงเล็บกลุ่มเบนซินนะครับที่สถานีบริการน้ำมันที่เข้าร่วมนะครับแล้วก็กดยืนยันการชำระนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการแค่สามขั้นตอนนะครับสมัครเนี่ยหรือเขาเรียกว่ารับสิทธิ์เนี่ยสี่ขั้นตอนนะแล้วก็ในเรื่องของนะครับขั้นตอนการใช้สิทธิ์นะครับแค่สามขั้นตอนนะครับมีกระบวนการแค่นี้นะครับไม่ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญที่เราจะต้องรับทราบรายละเอียดนะครับผมแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับจำนวนสิทธิ์ทั้งหมดนะครับที่สามารถใช้ วินเซฟ นะครับได้ก็คือ หนึ่งแสนหกพันหกร้อยห้าสิบห้า สิทธิ์อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางด้านของกรมขนส่งทางบกนะครับมีระบุไว้นะให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับนะในส่วนของเรื่องที่สองนะครับผมก็แน่นอนครับประกันสังคมใจดียกกำลังสองลดเงินสมทบสามเดือนนะครับก็เริ่มเดือนพฤษภาคมนะครับไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนะนะครับซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามครับก็มีการปรับลดเงินสมทบนายจ้างผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามจากเดิมร้อยละห้าเหลือฝ่ายร้อยละหนึ่งของค่าจ้างเช่นเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะครับปกติจ่ายสมทบห้าร้อยบาทต่อเดือนก็ลดเหลือนะครับเพียงหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนอย่างนี้นะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับปกติจะจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนก็ลดเหลือเพียงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับหมายเหตุการคำนวณเงินสมทบนะครับก็จากค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับร้อยละห้าต่อเดือนนะครับซึ่งกำหนดจากฐานค่าจ้างขั้นต่ำ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับแล้วก็สูงสุดไม่เกินเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับส่วนผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านะอันนี้ก็จะมีการปรับลดอัตราส่งเงินสมทบจากเดิมเนี่ยนะครับร้อยละเก้าให้เหลือร้อยละ หนึ่งจุดเก้า นะครับจากปกติจ่าย สี่ ร้อยสามสิบสอง บาท ก็ลดเหลือเพียง เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับอ่านี่ก็เป็นข้อมูลที่มาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตข้อมูลกันนะครับนี่ก็ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานด้วยนะครับผมในโครงการประกันสังคมใจดียกกำลังสองลดอัตราส่งเงินสมทบสามเดือนนะครับเริ่มเดือนพฤษภาคมนะเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่มาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบกันในวันนี้นะครับสองเรื่องสำคัญครับมาอัปเดตกันนะเดี๋ยวครั้งหน้ามีข้อมูลอื่นใดที่เป็นประโยชน์ก็จะมาแบ่งปันอัปเดตกันประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ